สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วครับ นั่นก็คือเทคนิคที่ให้ผลแบบก้าวกระโดดนั่นเองครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าคุณนะครับเป็นคนที่มีนิสัยที่ดีอยู่แล้วเนี่ย คุณอยากมีนิสัยที่มันดีเลิศขึ้นไปอีกนะครับ คุณต้องมาฟังตอนนี้เลยนะครับ เพราะในบทนี้เนี่ยมันก็เหมือนเคล็ดลับให้คุณนะครับ พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น ให้คุณเนี่ยดีขึ้นไปอีกนะครับซึ่งในหัวข้อในวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงการสร้างนิสัยให้มันสอดคล้องกับธรรมชาติความเป็นตัวเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพันธุกรรมกันก่อนนะครับ อย่างเช่นนักว่ายน้ำเนี่ยกับนักวิ่งระยะไกลนะครับ สองคนนี้นะครับ เขามีพันธุกรรมที่แตกต่างกันนะครับ คนนึงเนี่ยที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะครับ มีความสูงมากๆเลยนะครับ สรีระของเขาเนี่ยเหมาะสมมากๆนะครับ ในการที่เขาเนี่ยจะเป็นนักว่ายน้ำแต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเขามาวิ่งเนี่ย เขาเองก็อาจจะแพ้ได้นะครับ ส่วนนักวิ่งระยะไกลเนี่ย เขาก็มีน้ำหนักที่เบา แล้วก็ตัวเล็กนะครับ ถ้าจะให้เขาเนี่ยมาว่ายน้ำเนี่ย เขาก็คงไม่เหมาะสมแน่นอนครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อเราเนี่ยรู้ถึงพันธุกรรมของตัวเองนะครับ ว่าเราเนี่ยมีความสูง มีรูปร่าง มีลักษณะเช่นไรนะครับ เราก็จะได้รู้ถึงจุดอ่อนจุดแข็งของเราไงครับ ความลับมันอยู่ตรงนี้ครับถ้าเรานะครับรู้ถึงจุดอ่อนจุดแข็งของเรานะครับ นั่นก็คือพรสวรรค์ของเรานะครับ เราเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสให้เรานะครับ สร้างความสำเร็จสูงไปอีกขั้นหนึ่งได้นะครับ หรืออาจจะว่าง่ายๆเลยก็คือว่านิสัยหรือพฤติกรรมของเรานั้นเนี่ยมันสอดคล้องกับความเป็นธรรมชาติของตัวเราไงครับ คุณเองนะครับก็จะได้เปรียบมากกว่าคนอื่นนั่นเองครับ คือบางทีอะครับจุดแข็งของพันธุกรรมของคนอื่นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของคนอื่นได้เช่นกันครับคือบางคนนะครับก็มีพันธุกรรมที่เอื้อต่อ การทำสิ่งหนึ่งนะครับ อีกคนนึงเนี่ยก็อาจจะไม่เอื้อต่อการทำอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ คนไหนเนี่ยเขารู้ว่าเขาเหมาะสมกับอะไร ว่าสิ่งนั้นเนี่ยสร้างโอกาสสร้างแรงจูงใจให้กับเขานะครับ คนคนนั้นเนี่ยเขาก็จะมุ่งมั่นทุ่มเทไปให้ถึงจุดที่เขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกกระตือรือร้น แล้วก็เหมาะสมกับทักษะนั้นๆนะครับและทำมันเป็นธรรมชาตินะครับ เขาเองเนี่ยก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำตามความฝันของเขาเนี่ยให้ได้สำเร็จ แต่คนส่วนใหญ่นะครับ ก็มักจะถามว่าแล้วเราเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าอะไรมันเหมาะกับเรา พฤติกรรมไหนมันเหมาะกับเรา คำตอบก็คือว่าคุณต้องทำความเข้าใจบุคลิกภาพของคุณครับ ซึ่งไอ้บุคลิกภาพของคุณเนี่ยแหละครับ มันมีอิทธิพลต่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งหลักๆนะครับ บุคลิกภาพเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นห้ารูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่คอยเปิดประสบการณ์ของเรานะครับ อยากรู้อยากเห็นเนี่ยแหละครับ คนเหล่านี้ก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ บุคลิกที่สองก็คือ คือสำนึกต่อหน้าที่อะครับ มีความรับผิดชอบ มีระเบียบแบบแผนที่ชัดเจนนะครับ แบบที่สามก็คือเป็นคนที่มีลักษณะชอบเข้าสังคมกระตือรือร้นนะครับอะไรแบบนี้นะครับถัดมานะครับคนที่สี่นะครับก็เป็นคนที่มีความประนีประนอมมีความเป็นมิตรมีความเห็นอกเห็นใจเนี่ยแหละครับสำหรับคนที่ห้าก็คือเป็นคนที่หวั่นไหวทางอารมณ์นะครับเป็นพวกขี้วิตกกังวลอารมณ์อ่อนไหวไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแล้วก็ค่อนข้างจะสงบนิ่งนะครับซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นคนในลักษณะไหนนะครับบุคลิกภาพเหล่านี้แหละครับมันก็คือพื้นฐานในการสร้างนิสัยของคุณนั่นเองครับถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับตัวอย่างเช่นถ้าคุณเนี่ยอยากออกกำลังกายให้กล้ามขึ้นกล้ามใหญ่ๆนะครับถ้าคุณชอบปีนเขาชอบปั่นจักรยานชอบวิ่งเนี่ยครับคุณก็ควรเลือกรูปแบบในการออกกำลังกายในลักษณะนั้นนะครับและทีนี้แหละครับคุณก็จะเลือกทำในสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณเหมาะสมกับบุคลิกภาพของคุณเหมาะสมกับตัวตนของคุณนั่นเองครับทีนี้เนี่ยการสร้างนิสัยของคุณนะครับคุณก็จะรู้สึกพึงพอใจรู้สึกว่าคุณเนี่ยหาตัวเองเจอแล้วนะครับและยิ่งเป็นเช่นนั้นนะครับนิสัยของคุณเนี่ยมันก็จะทำได้อย่างต่อเนื่องและคุณนะครับก็จะไม่อยากล้มเลิกมันเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับมันทำให้คุณเนี่ยมีความสุขได้ตลอดถ้าคุณหาไม่เจอนะครับว่าคุณเองเนี่ยมีบุคลิกภาพแบบไหนแล้วก็มีลักษณะไหนไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรนะครับคุณเองเนี่ยลองสร้างแรงกระตุ้นลองสร้างความรู้สึกนะครับลองหาดูครับว่าอะไรเนี่ยมันสร้างแรงกระตุ้นให้กับคุณสร้างความรู้สึกให้กับคุณแล้วการกระทำเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้คุณนะครับได้รับคำชื่นชมได้รับพลังความกระตือรือร้นเนี่ยรู้สึกมันมีความก้าวหน้านะครับสิ่งเหล่านั้นแหละครับมันค่อนข้างจะเหมาะสมกับคุณและทีนี้นะครับคุณก็พัฒนาสิ่งเหล่านั้นแหละครับให้มันก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือการลองผิดลองถูกแต่อย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยไม่มีเวลาที่จะลองทำทุกอาชีพนะครับเราไม่มีเวลาที่จะลองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่คุณนะครับสามารถเลือกสำรวจทางเลือกได้นะครับแค่คุณเนี่ยลองตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่าอะไรเนี่ยที่มันทำให้เราทำแล้วรู้สึกสนุกอันนี้แหละครับมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกให้คุณเนี่ยรู้สึกอยากทำอีกข้อที่สองนะครับก็คืออะไรที่ทำให้ฉันเนี่ยต้องเสียเวลาคือหัวข้อนี้นะครับมันเปรียบเสมือนอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโฟลว์คือสภาวะที่มันไหลลื่นแล้วครับคุณมีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานนั้นหลุดออกจากโลกภายนอกไปเลยครับข้อที่สามก็คือที่ไหนที่คุณเนี่ยได้รับผลตอบแทนดีกว่าคนทั่วๆไปนะครับพฤติกรรมนี้แหละครับมันจะทำให้เราเนี่ยพอใจและมันก็จะยิ่งกระตุ้นให้คุณเนี่ยทำงานเหล่านี้ได้ดีนะครับและข้อที่สี่นะครับก็คืออะไรที่คุณเนี่ยทำแล้วรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมันเป็นตัวของคุณเองนะครับก็พยายามอย่าหลงเชื่อตามคำชมของคนอื่นนะครับเราเนี่ยพยายามสัมผัสถึงความสุขที่มันแท้จริงว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคุณกำลังเดินมาถูกทางแล้วคุณจะทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยตั้งแต่อดีตมา อนาคตแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคุณก็ยังทำอยู่นะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับมันเป็นธรรมชาติของคุณก็เป็นว่านะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าคุณได้มีโอกาสเจอสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับคุณก็จงทุ่มเทพลังไปที่จุดแข็งของคุณเนี่ยแหละครับใช้เวลาและก็พลังงานนะครับทำในสิ่งที่เราเนี่ยทำได้ดีเป็นไปตามธรรมชาติของเรานะครับและตัวคุณเองนะครับก็จะไปถึงจุดสูงสุดของศักยภาพที่คุณมีนั่นเองครับก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกพอใจต่ออนาคตของคุณได้ทำตามตัวตนของคุณที่แท้จริงนะครับนั่นก็คือคุณเนี่ยต้องรู้จักเลือกพฤติกรรมหรือเลือกนิสัยที่มันสอดคล้องกับบุคลิกภาพของคุณสอดคล้องกับทักษะความสามารถของคุณนะครับและคุณเองเนี่ยก็มุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝนนิสัยของคุณเนี่ยแหละครับให้เป็นไปในแบบของคุณแล้วคุณเองนะครับก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สูงสุดนั่นเองครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ